สวัสดีครับ ผมสำเริงขาวสวีเจ้าพนักงานการเกษตรครับ ก็รับผิดชอบเป็นผู้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงผึ้งโพรงของศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านแมลงเศรษฐกิจจังหวัดชุมพรหรือว่าศูนย์ผึ้งจังหวัดชุมพรครับ ในส่วนของ การบังคับผึ้งเข้าคอนนะครับ เป็นการบังคับผึ้งเข้าคอนที่ผึ้งที่สร้างรวงสร้างรังแล้วนะครับ เรามาจัดระเบียบ โดยการตัดเข้าคอนเพื่อที่จะลดการสูญเสียประชากรของผึ้งรักษาประชากรของผึ้ง ให้มีความ สมดุลกับจำนวนรัง คือถ้าเราตัดผึ้งเข้าคอนแล้วเนี่ย นะประชากรของผึ้งทั้งหมดจะไม่สูญเสีย ประชากรของเขานะครับ หลังจากที่เราเก็บผลผลิตแล้วนะครับ ก็ยังมีประชากรที่จะสร้างรวงสร้างรังได้ต่อไปครับผมครับ เดี๋ยวเราไปดูการบังคับตัดผึ้งเข้าคอนกันนะครับ ก่อนที่เราจะบังคับผึ้งเข้าคอนนะครับ เราต้องมาเตรียมความพร้อมของอุปกรณ์ซะก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีชุดปฏิบัติการนะครับ มีนะครับเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวนะครับ แล้วก็ตามด้วยถุงมือนะครับ ถุงมือดำอย่างหนาลักษณะอย่างนี้นะครับเราจะตามด้วยนะครับหมวกนะครับ หมวกสำหรับกันผึ้งต่อยนะครับ เมื่อเราสวมหมวกเรียบร้อยนะครับ เป็นการเซฟนะครับนอกเหนือจากนั้นเราจะต้องมีแปรงปัดตัวผึ้งเหล็กงัดรัง แล้วก็กลักขังนางพญาสำหรับขังนางพญาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยภาชนะที่ใส่น้ำผึ้งนะครับมีดคัตเตอร์สำหรับตัดรวงผึ้งนะครับ และที่สำคัญที่สุดที่เราขาดไม่ได้ก็คือ กระป๋องรมควันครับ กระป๋องรมควันนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ กระป๋องรมควันข้างในก็เราก็จุดไฟนะครับ โดยที่ว่าเราใช้วัสดุ ขี้กบขี้เลื่อยอะไรต่างๆนะครับ วัสดุที่พอจะติดไฟได้นะครับ แล้วก็จุดไฟให้ติดนะครับ ที่เราจะใช้ในการสยบความดุร้ายของผึ้งนะครับนะเราจะเริ่มขั้นตอนเลยนะครับ โดยใช้กระป๋องรมควันนะครับพ่นเตือนเข้าไปนิดหน่อยนะครับ โดยที่ยกรังใหม่เข้าไปสลับนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนนะครับ ให้เรา ใช้กระป๋องรมควันนะครับนะพ่นเพื่อเตือนกันสักนิดเพื่อจะสยบความดุร้ายไม่ให้ผึ้งตื่นนะครับ ครับ นะ แล้วทีนี้ถึงขั้นตอนที่เราจะต้องเปิดฝาลังขึ้นนะครับ ในการเปิดฝาลังขึ้นนะครับนะ ให้เราดูนะครับว่าหลอดรวงนะของผึ้งมันจะเป็นชั้นๆเวลาที่เราเปิดขึ้นนะครับให้เรายก ตามแนวตั้งนะครับ90 องศาอย่าให้รวงผึ้งนะครับขาดนะครับ โดยวิธีการยกนะครับให้เรายกขึ้นมาตรงๆก่อนนะครับ นะยกขึ้นมาตรงๆนะครับให้เราดูว่า ลักษณะรวงผึ้งเนี่ย หันไปทางไหนนะครับนะแล้วก็ให้เราพลิกขึ้นมานะครับ พลิกขึ้นมาอย่าให้รวงผึ้งขาดนะครับนะ เราจะเห็นว่า นะ รวงผึ้งที่เรายกขึ้นมามันจะไม่ขาดนะครับ นะมันจะเป็นแนวตั้งตรงอยู่นะครับ อันนี้ขออนุญาตยกลงนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือว่า ให้เราใช้ แปรงปัดตัวผึ้งนะครับปัดตัวผึ้ง นะครับ ปัดลงไปนิดนึงนะครับ นะให้เราสังเกตว่าเวลาที่ผึ้ง มันจะ ตื่นขึ้นมานิดนึงนะครับนะ ให้เราใช้กระป๋องนะครับลมฟันไปนิดนึงนะครับ แล้วใช้แปรงปัดตัวผึ้งนะครับ นะปัดออกไป นะครับแล้วใช้มีดคัตเตอร์นะครับ มีดคัตเตอร์กรีดรวงผึ้งนะครับ ตัดออกมาครับนะ นะครับ เราสังเกตว่านะครับจะมีตัว นะครับ นะ มีตัวเกาะอยู่ทั้งหมดเลยใช้แปรงปัดตัวผึ้งนะครับปาด ตัวผึ้งลงไปในรังใหม่ทั้งหมดเลย นะครับนะในขณะที่เราปาดนะเราจะต้องดูสังเกตนางพญาด้วยนะครับ ว่ามีนางพญาติดมันหรือไม่นะครับ นะเราต้องใช้แปรงปัดตัวผึ้งนะครับในการ ปัดตัวผึ้งออกจากรวงนะครับพยายาม นะครับอย่าใช้มือปาดรวงผึ้งนะครับ และเราจะสังเกตว่า ลักษณะของรวงผึ้งนะครับที่เขามาสร้างอยู่ใหม่ๆประมาณ25วันนี้นะครับมันจะมีน้ำหวาน ส่วนนี้เราจะตัดเก็บน้ำหวานด้วยนะครับนะ เราจะตัดเก็บน้ำหวานด้วย นี่คือส่วนข้างล่างเป็นส่วนของตัวอ่อนทั้งหมดที่เราต้องใส่คืนไปให้เขา ส่วนข้างบนทั้งหมดนี่คือเป็นส่วนของน้ำหวานหรือว่าผลผลิตที่เราจะได้ในการเลี้ยงผึ้งในครั้งแรกนะครับนะ โดยที่เราจะต้องตัดออกเฉพาะส่วนของน้ำผึ้งนะครับ นะครับเราจะตัดเอาเฉพาะส่วนของน้ำหวานอย่างเดียวนะครับส่วนตัวอ่อนที่เหลือนะครับ นะขั้นตอนก็คือว่าให้เราเอารวงผึ้งตั้งบนฝ่ามือ นะครับแล้วใช้คอนผึ้งนะครับทาบลงไปบนรวงผึ้งเมื่อทาบเรียบร้อยแล้วใช้มีดคัตเตอร์นะครับกรีดลงไปในรวงผึ้งนะครับตามแนวเส้นลวดนะครับ ความลึกก็ประมาณ ครึ่งหนึ่งของรวงนะครับแต่อย่าให้เกินครึ่งนะครับเดี๋ยวรวงผึ้งมันจะขาดนะครับ นะเราก็กรีดไปตามแนวเส้นลวดกรีดลงไปเบาๆนะครับนะ กรีดลงไปเบาๆนะครับตามแนวเส้นลวด แล้วใช้ปลายมีดคัตเตอร์นะครับกดนะครับกดเส้นลวดนะครับให้ เส้นลวดขวางเข้าไปในรวงผึ้งนะครับนะเมื่อขวางไปในรวงผึ้งแล้วให้เราจับ คอนผึ้งให้แน่นแล้วก็เผยอรวงผึ้งเข้าหาตัวนิดนึงนะ เลื่อนรวงผึ้งนิดนึงเพื่อ รวงผึ้งก็จะติดกับ เส้นลวดเรียบร้อยแล้วครับนี่คือแผ่นที่หนึ่งครับ นะนี่คือแผ่นที่หนึ่ง นะครับ ในการวางเราก็จะวางทาง ด้านใดด้านหนึ่งของรังผึ้งนะครับให้ชิดไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับนะทีนี้แผ่นที่สองนะครับในขณะที่เรากำลัง เข้าคอนนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับให้เรา ค้นหานางพญาไปด้วยนะครับ เมื่อเราพบนางพญานะครับให้เรา จับนางพญาไว้ก่อนนะครับ เมื่อเราได้นางพญานะครับเรานำไปนางพญาไปแขวนไว้ก่อน ในรังนะครับ เอาแขวนไว้ก่อนนะครับ เมื่อเราจับนางพญาได้เรียบร้อยนะครับให้เรากลับมาทำตำแหน่งเดิมนะครับนะโดยที่ ให้เราปาดนะครับตัวผึ้งออกก่อน นะครับส่วนที่เป็นน้ำหวานนะครับให้เราเก็บ นะครับให้เรากรีดลงบนรวงผึ้งนะครับ นะครับ นะครับนี่คือแผ่นที่สองนะครับ แผ่นต่อไปนะครับให้เราใช้มีดคัตเตอร์กรีดนะครับ เราจะสังเกตว่าส่วนนี้นะครับส่วนที่มีน้ำหวานนะครับให้เราเก็บผลผลิตไปด้วย ทำเหมือนกับแผ่นที่หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับตัดเอาน้ำผึ้งออกแล้วก็ เอาตัวอ่อนไปใส่กลับไปให้เขาเหมือนเดิมนะครับเป็นแผ่นที่2 3 4 5 6นะเรียงลำดับตามทั้งหมดนะครับนะทำลักษณะอย่างนั้นทั้งหมดเลยนะครับ สรุปว่าเราก็จะได้น้ำหวานแล้วก็การบังคับผึ้งเข้าคอนก็ผึ้งก็จะ เข้าไปอยู่อาศัยในรังของเขาเหมือนเดิมโดยที่ไม่สูญเสียประชากรของเขานะครับ ทีนี้ให้เรานำนางพญานะครับที่เราแขวนไว้เมื่อกี้เนี่ย ไปวางไว้ตรงกลางของรังนะครับ ในลักษณะการเรียงคอนตรงนี้นะครับพยายามที่สุดก็คืออย่าสลับแผ่นนะครับเพราะว่าการสลับแผ่นเนี่ยจะทำให้ วงจรภายในของเขา มันไม่สมดุลกันนะครับเรียงลักษณะเหมือนเดิมนะครับเขาเรียงมาอย่างไรเราก็ทำให้เขาลักษณะอย่างนั้น และส่วนประชากรที่เหลือนะครับให้เราใช้นะครับแปรงปัดตัวผึ้งนะครับปาดตัวให้ลงในรังให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ขั้นตอนการจัดการตรงนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาฝาปิดเหมือนเดิม นะครับ ประชากรที่อยู่ข้างนอกนะครับให้เราใช้มือนะครับ กอบตัวผึ้งใส่ในรังนะครับ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ในการจัดการของการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับนะ การจัดการก็คือว่าการตรวจเช็คนะทั้งภายในและภายนอกสภาพภายนอกเวลาเราตรวจเช็คเราต้องดูก่อนว่ามี แมงมุมไหมมีศัตรูภายนอกหรือไม่นะครับ แม้กระทั่งว่าเราจะต้องดูว่าเสาหลักผึ้งของเราเนี่ยมีศัตรูขึ้นมาทำลายไหมศัตรูก็คือพวกมดพวกแมงต่างๆนะครับถ้าว่า มีพวกมดพวกอะไรเราก็ต้อง ใช้น้ำมันเครื่องนะครับนะ หยอดลงไปที่เสาผึ้งนะครับเพื่อป้องกันมดป้องกันปลวกอะไรต่างๆนะครับนะ ทีนี้ถึงขั้นตอนการตรวจเช็คภายในหรือว่าการจัดการภายในเราจะต้องเปิดรังผึ้งนะครับนะการตรวจเช็ครังผึ้งเนี่ยเราจะต้องยืนด้านข้างด้านใดด้านหนึ่งของรังผึ้งนะครับเมื่อเราพร้อมเรียบร้อยเราก็เริ่มดำเนินการการตรวจเช็คการจัดการนะครับนะโดยที่เราจะต้อง พ่นเตือน นะพ่นฟันเข้าไปในรังผึ้งเตือนก็ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับนะ แล้วก็เปิด นะ กระเบื้องขึ้นมานะครับเปิดหลังคาขึ้นมานะครับทีนี้เมื่อเปิดหลังคาเรียบร้อยทีนี้เราต้องเปิดฝารังผึ้งนะครับเปิดฝารังผึ้งขึ้นมา นะครับนะเราจะเห็นว่าสภาพของผึ้งนะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ถึงขั้นตอนการตรวจเช็คนะครับให้เรา ดึงคอนผึ้งขึ้นมานะครับ ดึงคอนผึ้งขึ้นมาให้ดูสภาพนะครับ นะให้ดูสภาพว่ารวงผึ้งของเราเนี่ยที่เขาอยู่เนี่ยนะมีสภาพแบบไหน สภาพปกติแล้วมันจะมีสีขาวทั้งหมดเลย นะครับแต่ถ้าเป็นสีน้ำตาลแสดงว่า มันก็ ใช้งานไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสีน้ำตาลเมื่อไหร่นะครับหรือว่าสีดำเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่ารวงผึ้งเก่าหมดอายุการใช้งานเราต้องเปลี่ยนทิ้งนะครับนะเราต้องเปลี่ยนออกไปนะครับ นะในขณะที่เรา ดูเรื่องการจัดการเราต้องตรวจเช็คอะไรบ้าง เราต้องดูประชากรผึ้งนะครับว่าเหมาะสมกับจำนวนรังหรือไม่ นะครับ นะ จำนวนประชากรผึ้งกับจำนวนรวงจะต้องสมดุลกันนะครับจะต้องสมดุลกัน ถ้ามีประชากรน้อยรวงผึ้งเยอะเราก็จะต้องดึงคอนลดคอนพวกนี้ออกบ้าง จาก6คอนก็เหลือแค่5คอนจาก5คอนก็เหลือแค่4คอนโดยประมาณนั้นนะครับนะ นอกเหนือจากดูประชากรดูสีของรวงผึ้งแล้วนะครับทีนี้เราจะต้องดูเรื่อง อาหารของผึ้งนะครับอาหารของผึ้งมีอะไรบ้างที่เราจะต้องดูคือว่า1ปริมาณน้ำหวานนะครับปริมาณน้ำหวาน ที่ผึ้งมาเก็บ เขาเก็บไว้ในรังนะครับนะในส่วนนี้แสดงว่าผึ้งรังนี้เนี่ยเขามีน้ำหวาน ไม่ใช่ว่าเรามองแค่ว่ามีในรังผึ้งอย่างเดียวนะครับนะเรามองในธรรมชาติทั้งหมดเลยนะแสดงว่าตอนนี้นะครับในธรรมชาติมีน้ำหวานหลายๆชนิดที่พืชสามารถจะให้กับตัวผึ้งได้นะครับนะในลักษณะอย่างนี้บ่งบอกถึงว่าผึ้งรังนี้เนี่ยไม่ขาดน้ำหวานนะครับ ที่ผมได้นำเรียนเมื่อกี้ว่า น้ำหวานที่เราตรวจเช็คนะครับเราดูว่ามีมากมีปานกลางมีน้อยนะครับแต่ในช่วงนี้เนี่ยถือว่ายังค่อนข้างปริมาณน้อยนะครับแต่ผึ้งสามารถจะอยู่ได้ดำรงอยู่ได้นะครับนะ นั่นคือในส่วนของน้ำหวานนะครับ นะในส่วนของละอองเกสรก็เช่นกันนะครับจะดูว่าเนี่ยปริมาณค่อนข้างมากนะครับนะถือว่าค่อนข้างมากนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับนะทั้งสองด้านนะครับนะ เราจะมีทั้งสองด้านนะครับนะ ในส่วนของละอองเกสรนะครับนะจะดูว่ามันจะ เก็บสะสมรวมกับ อันนี้จะเก็บรวมสะสมไปพร้อมกับน้ำหวานนะครับนะในคอนเดียวกัน นะครับ นอกเหนือจากเราดูละอองเกสรแล้วเราจะต้องดูว่าผึ้งรังนี้เนี่ยมี หลอดของตัวผึ้งงานมากน้อยขนาดไหนนี่คือผึ้งงานทั้งหมดเลยนะครับนะ แล้วจะแซมด้วยหลอดของผึ้งตัวผู้นะครับคล้ายกับระฆังคว่ำลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ไม่มากนะครับนะนี่หลอดตัวผู้ นี่หลอดตัวนี้หลอดของนางพญาที่วางไข่กลายเป็นผึ้งงานทั้งหมดเลยนะครับ นะเป็นหลอดผึ้งงานทั้งหมดเลยนะครับนอกเหนือจากวันนี้พวกนี้คือหลอดตัวผู้เป็นตัวผึ้งผู้นะครับนะ ที่เราจะต้องตรวจดูนะครับว่ามีปริมาณมากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้ามีหลอดตัวผู้ลักษณะอย่างนี้มาก แสดงว่าผึ้งรังนั้นเนี่ยนะในอนาคตเขาต้องการที่จะขยายพันธุ์หรือว่าแยกรังในโอกาสต่อไปนะครับถ้ามีหลอด ผึ้งตัวผู้ตัวนี้นะครับนะ และเรายังต้องดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราดูนะครับเราจะต้องตรวจดูว่า มีหลอดนางพญาหรือไม่นะครับนะ ก่อนต่อไปนะครับนะ มีหลอดนางพญาหรือไม่นะครับก็ต้องดูนี่คือหลอดนางพญาที่เขาจะแยกรังที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ โดยปกติแล้วนะครับหลอดนางพญาตัวนี้นะเขาจะสร้าง นะประมาณ16วันก็นางพญาตัวใหม่ก็สามารถจะแยกออกมาได้นะครับนะเราจะต้องดูด้วยว่ามีหลอดนางพญาเกิดขึ้นหรือไม่นะครับถ้าหลอดนางพญาเกิดขึ้น นะครับก็บ่งบอกว่าในอนาคตอีกประมาณ10กว่าวันนั้น ผึ้งรังนี้ก็จะแยกรังออกไปเขาจะขยายพันธุ์โดยธรรมชาติของเขานะครับนะในขณะเดียวกันนะครับให้เราดู ศัตรูไปด้วยนะครับว่ารังนั้นเนี่ยในรังผึ้งของเราเนี่ยมีศัตรูเข้าทำลายไหม ศัตรูของที่เข้าทำลายก็มีพวกแวกมอส นะครับ มีพวกไรที่จะเข้าไปทำลายตัวอ่อนนะครับนะ เราต้องดูด้วยนะครับนะตัวแวกมอสนะครับนะแล้วก็ตัวไรโดยส่วนใหญ่แล้วไรจะไม่ค่อยพบนะครับนะ ไรจะไม่ค่อยพบ นะครับแวกมอสก็โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะพบเฉพาะที่ว่ารังที่เขาอ่อนแอนะครับ นี่นะครับสภาพ ผึ้งรังนี้นะครับ ยังเป็นรังที่สมบูรณ์นะครับสังคมผึ้งที่สมบูรณ์มีน้ำหวานมีละอองเกสรมีตัวอ่อนเยอะนะครับนะ ก็อีกประมาณสัก10 วันหรือว่า15 วันก็พร้อมที่จะเก็บผลผลิตได้ นะครับ ในขณะที่เราตรวจเช็คทั้งหมดนะครับให้เราดูที่พื้นรังด้วยนะครับว่ามีพื้นที่สกปรกหรือไม่ นะครับนะพื้นรังต้องสะอาดนะครับถ้าไม่สะอาดก็คือว่า อาจจะเป็นแหล่งสะสมของศัตรูได้นะครับเป็นแหล่งเพาะเชื้อต่างๆได้นะครับ ในส่วนของการจัดการนะครับนอกเหนือที่เราดูปกติความสมบูรณ์ของผึ้งแล้วนะครับที่เราจะต้องตรวจดูให้รายละเอียดนิดนึงก็คือว่าการ ให้เรื่องศัตรูนะครับนะเพราะว่าเป็นสาเหตุของ เข้าไปทำลายรังผึ้งทำให้เป็นสาเหตุของผึ้งหนีรังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรวงเก่านะครับ รวงเก่าถ้าผึ้งไม่ได้ใช้งานนะครับหรือว่ามีสีน้ำตาลหรือว่าหมดอายุการใช้งานเราต้องดึงออกนะครับ แต่ถ้าเราไม่ดึงออกนะครับตรงนั้นจะเป็นแหล่งที่มีหนอนผีเสื้อจะเข้าไปวางไข่แล้วก็กัดกินรวงผึ้งนะครับทำให้รวงผึ้งตรงนั้นนะครับเป็นรังตัวหนอนทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างลักษณะอย่างนี้นะครับนะ ที่ ตัวหนอนผีเสื้อกัดกินรวงผึ้งเข้าไปทำลายนะครับนะลักษณะอย่างนี้นะครับนะ มันจะเข้าไปวางไข่ทั้งหมดเลยและเมื่อวางไข่แล้วตัวไข่ตัวนั้นก็จะเป็นตัวหนอน เมื่อเป็นตัวหนอนนะครับเขาจะ เข้าไปกัดกินรวงผึ้งทั้งหมดเลยนะครับนะเมื่อกัดกินรวงผึ้งนะ จะ เจริญเติบโตในช่วงระยะหนึ่งแล้วเขาจะเข้าดักแด้แล้วก็ จะกลายเป็นตัวเต็มวัยในโอกาสต่อไปไม่เฉพาะจะทำลายแค่แผ่นเดียวนะครับถ้าเข้าไปในรังไหนแล้ว มันจะลามไปจากแผ่นที่1เป็นแผ่นที่2แผ่นที่3แผ่นที่4ตลอดหมดทั้งรังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางแก้ไขถ้าเราไปพบรังที่ มีรวงเก่าประชากรของผึ้งนั้นดูแลไม่ทั่วถึงหรือหุ้มไม่มิดอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องดึงออกมาทั้งหมดเลย ทั้งแผ่นออกมาทำลายทั้งหมดเลย นะครับ นอกเหนือจากหนอนผีเสื้อกัดกินรวงผึ้งและยังมีศัตรูตัวอื่นๆอีกนะครับนะได้แก่พวกแมงมุม จิ้งจกตุ๊กแกคางคกกบอึ่งอ่างอะไรต่างๆนะครับก็ยังมีพวกนกต่างๆเช่นกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนกจาบคาพวกตัวต่อมดต่างๆนะครับปลวกที่จะเข้าไปทำอันตรายต่อรังผึ้งนะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีการป้องกันกำจัดนะครับโดยใช้วิธีหยอดน้ำมันเครื่องที่เราได้เห็นดังที่ผ่านมานะครับนะทีนี้นะครับนะยังมีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มนะครับโรคของผึ้ง โรคของผึ้งเนี่ยมีอยู่หลายชนิดนะครับนะแต่ที่ระบาดมากที่สุดของผึ้งโพรงนะที่พบก็คือโรคเซ็กโบดนะครับ โรคตัวอ่อนเน่าเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับที่ระบาดในผึ้งพันธุ์ต่างประเทศก็มีพวก ชกโบดนะครับอเมริกันพาโบดอะไรต่างๆที่เกิดในผึ้งพันธุ์ต่างประเทศนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือพวกตัวไรนะครับไรมันมีอยู่2ชนิดนะครับมีไรวารัวและไรทอปีเลเรต2ตัวที่เข้าไประบาดในผึ้งนะครับแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผึ้งโพรงเนี่ยการระบาดเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับมันไม่เหมือนกับผึ้งพันธุ์ต่างประเทศ นะครับครับเมื่อเราได้ทำการบังคับผึ้งเข้าคอนไว้นะครับ เมื่อครบระยะเวลาประมาณ3วันนะครับเราต้องมาทำการปล่อยนางพญานะครับให้เขา ได้ทำงานตามปกตินะครับงานปกติของเขาก็คือ การ วางไข่และก็การควบคุมกลไกทั้งหมดภายในรังนะครับเวลาปล่อยนางพญานะครับให้เราเปิดขอนผึ้งขึ้นมาแล้วก็ดึง กลักนางพญาขึ้นมานะครับนะเบาๆนะครับนะ ดึงจะสังเกตว่านางพญายังอยู่ในกรงอยู่ยังอยู่ในกับดักอยู่นะครับนะแล้วให้เราขยับ รุนคอนผึ้งกลับเข้าไว้ข้างในนะครับ แล้วให้เราทำการเปิดปากหลอดของกลักขังนางพญานะครับ โดยใช้อย่าให้ตกนะครับหลอดนางพญาอย่าให้ตกโดยเด็ดขาดนะครับถ้าตกแล้วนางพญาอาจจะได้รับกระทบกระเทือนนะครับนะ อาจจะเป็นหมันได้ ลักษณะการเปิดปากหลอดก็ให้ใช้ปลายใบมีดนะครับ เปิดปากหลอดนะครับหมุนให้ปากหลอด เปิดออกนะครับ แล้วก็ให้วางหลอดนางพญาเนี่ยตั้งไว้ลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็จะคลานออกมาเองโดยธรรมชาติแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝารังเหมือนเดิมนะครับทุกอย่าง นะครับนะ เดี๋ยวนางพญาก็จะออกเองโดยธรรมชาติของเขาก็ได้ทำงานตามปกติตอนที่ได้ รับชมมันทั้งหมดก็คือเป็นการสาธิตการบังคับผึ้งเข้าคอนและก็ การจัดการผึ้งทั้งหมดนะครับ